สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนมาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ หลังจากพักบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะแล้วก็ได้ไปส่งน้องๆคำแสงน้องรัดไปฝั่งลาวแล้วครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปอยู่บ้านครับคลิปแรกเด้อครับที่บ่ได้ถ่ายนำน้องๆตอนน้องๆมาเนาะก็มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดป่นมื้อนี้ว่าสิป่นปลาทูน้องกิ๊กเพิ่นอยากกินป่นปลาทูก็สิได้หาเลาะเก็บผักในรอบๆบ้านนี่แหละครับบ้านว่าสิขอไอ้ผักดอกแคบ้านน้องแท็บครับผมก็สิมาเว้าความรู้สึกที่น้องๆมาเล่นบ้านมายามเมืองอุบลเฮานำเนาะครับเนาะว่าความรู้สึกน้องๆเป็นจั่งใดก็ได้ถามเพิ่นเรื่อยๆแล้วครับนี่ล่ะก็สิพู้นล่ะครับเอาไว้ตอนเรานั่งกินข้าวพู้นล่ะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าน้องๆเพิ่นมานำเพิ่นมาอยู่มาเล่นมาเยี่ยมมายามอยู่นี่เพิ่นมีความรู้สึกจั่งใดครับว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็มีความรู้สึกจั่งใดต่อน้องๆมาจั่งซี้นะครับบางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดกันคือได้มาพบมาพ้อกันจั่งซี้ครับไปทุกคนเดี๋ยวสิไปหาเก็บผักไว้เฮ็ดกับข้าวก่อนครับผมน้องนาคาก็เลิกงานพอดีครับผมโอ้อันนี้เป็นคนเก็บเป็นบ่ครับ
คนเด็ดครับ
คนเด็ดนี่สวัสดีครับน้องนาคาผมขึ้นบ่ได้หรอกครับกำแพงเพิ่นหักแท้ๆแล้วนี่มาขอดอกแคอยู่หน้าบ้านน้องแท็บเพิ่นมื้อนี้สิพากันเฮ็ดป่นปลาทูกินกับเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ
สวัสดีครับน้องนะคะครับ ขอโทษ
โอ้มาครับทุกคนเทียบบ้านนี้ <laughs> มีแต่ผู้ชายครับน้องนาคาก็เริ่มหัดเข้าครัวแล้วครับแม่นสิอยากได้เมียแล้วบ่โอ้
ถอดเป็นแต่ปลาทูกับไข่นี่แหละครับพี่น้อง
เออส่ำนั้นก็ได้เมียก็เลี้ยงเมียญ้อนอยู่ดอกเดี๋ยวสิสอนวิชาให้น้องอยู่ดอกครับเฮ็ดอิหยังเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> พอแล้วครับใส่เลยใส่เลยเอาปลาทูใส่เลยครับให้น้องนาคาเพิ่นทอดปลาทูครับทอดปลาทูตำป่นนี่ล่ะเพราะว่าบ่มีเตาถ่านเนาะเตาถ่านบ่มีก็เลยบ่ได้ปิ้งครับเอาทอดเอานี่นะครับง่ายๆยังกินได้รวดเร็วเป็นอาหารคลีนๆนะครับ นี่ก็น้องกิ๊กก็ได้เลิกงานมาแล้วครับก็ได้เปลี่ยนชุดแล้ว สิมือตำก็แม่นเพิ่นคือเก่านี่แหละครับ เฮาก็เตรียมของเตรียมเครื่องไว้ให้เพิ่นเนาะ บางหันผมก็ได้ คั่วพริกแล้ว แกล้มก็จะมีแตง มื้อนี้ก็สิได้กินข้าวหลายคนร่วมกันอีกแล้วครับมา เว้าความรู้สึก น้องอันก็ มาแล้วบ่น้องอันวะ น้องอันครับ โอ้เพิ่นย่างลัดหลังบ้านมาแล้วครับตอนนี้ สิได้ กินก็สิได้คุยความรู้สึกกันเนาะว่าน้องๆฝั่งลาวมาเยี่ยมมายามเฮา เฮ็ดจั่งใดเฮามีความรู้สึกจั่งใดนี่ล่ะครับคือผมเว้าไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับผม
มาที่กระขาวน้ำปลาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตำป่นเด้อพี่น้องตำป่น
พ่อบ้านก็ได้แค่เตรียมของแล้วครับทุกคน ก็สิได้ให้น้องกิ๊กตำคือเก่าครับจะเป็น ตำปลาทูเนาะมื้อนี้สิกินข้าวหัวแซวกันล่ะครับ แม่กับบ้านน้องแทบนี่แหละครับผมกับน้องอันน้องอันก็ได้มาแล้วว่าซั่น แซ่บๆนะครับ
ตบมือบ่ลูกเลยล่ะ
ตบมือบ่ลูกว่าซั่น ให้น้องนะคะนะครับเป็นคนถือกล่องวันนี้ เพราะว่าผม ไอ้ ลวกผักต้มผักแล้วก็ จะได้อุ่นหน่อไม้ครับหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ไร่หน่อไม้ตั้งแต่อัน น้องๆเพิ่นเอามาฝากพุ่นนะครับทุกคน นะก็สิได้กินกับป่นพอดีเนาะ ผมนึ่งไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ครับ บ่
ปลาทูกันมื้อนี้ก็ปลาทูสองตัวนะคะพี่น้อง อยากกินตำป่นว่าซั่นเน้นผักหลายกว่าป่นเด้อพี่น้อง
เน้นผัก เอากินคลีนนะครับช่วงนี้
แม่
ลดหุ่น
ลดหุ่น
แม่น
เสียดายน้องมาบ่ได้เฮ็ดไอ้เมนูป่นเมนูหยังสู่กิน <laughs> เพื่อป่นบ้านเฮาบ่คือป่นบ้านเพิ่น
บ่กล้าเฮ็ดครับย้านเพิ่นคิดฮอดบ้าน <laughs> เดี๋ยวสินอนบ่หลับ
มีแต่พาไปกินแนวแปลกๆแต่ว่าน้องเพิ่นก็ได้เฮ็ดอัน แกงหน่อไม้สู่กินอยู่พี่น้อง
แกงหน่อไม้เนาะแปลกเฮาเคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้วมันบ่เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นเนาะ
แม่
แบบ เฮ็ดเขียวๆเหนียวๆแล้วก็บ่ติดหม้อเฮาเฮ็ดยามใดก็มีแต่หม้อไหม้ครับทุกคน
แข็งๆเหนียวๆแม่ หม้อใหม่แต่ก็แซ่บคือเก่า
จำสูตรได้แล้วบ่วันนี้
บ่
<laughs> บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งเลย
น้องเฮ็ดแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ น้องนัดเฮ็ดกับข้าวเก่งแฮง เฮ็ดแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว ตำปลาทูตำแห้งเด้อค่ะ เรียบร้อย นี่ผักแกงค่ะ
นี่ครับทุกคน อาหารเราก็ได้แล้วแล้วครับมื้อนี้ มีหน่อไม้เป็นแนวแจ่วไอ้ป่นปลาทูเนาะ แล้วก็มีแตงครับ แล้วก็มีไข่เจียว มีไข่เจียวกับป่นปลาทู กินส่ำนี้แหละครับ เล็กๆน้อยๆมื้อนี้ พอได้มีการพูดคุย เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับตอนนี้ ไปพ้อกันตอนกินข้าวพุ้นละครับทุกคน ไปครับทุกคน สิได้กินข้าวร่วมพากันหลายๆคนครับมื้อนี้ โอ้ ก็สิบ่สดชื่นแหน่เด้อครับ เพราะว่าเฮาอยู่หน้าบ้านคือเก่าครับ อยู่หน้าบ้านทั้งพู้น เป็นหน้าบ้านผม อยู่ตรงข้ามร้านกาแฟนี่แหละครับ ผมอยู่บ้านหน้าบ้านพี่นุชเนาะ
แม่น
แม่น กะน้องกิ๊กเพิ่นอยากกินป่นปลาทู เพิ่นโทรมาแต่เว็นว่าเฮ็ดป่นปลาทูให้กินแหน่เด้อ บ่ได้กินหลายมื้อเนาะ แม่น เฮากินแต่อาหารทางนอกหลายมื้อแล้ว
นี่ที่เด็ด
หน่อไม้
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไอ้น้องๆเอามาฝากเนาะ น้องกิ๊กเนาะ
แม่น
แม่น ก็เป็นนี่ละเพื่อนบ้านก็ที่ว่านั่นนะครับ ในต้นคลิปว่าสิพามาคุยกันว่า เป็นจั่งใดความรู้สึกน้องมาหา ม่วนบ่หรือจั่งใดหั้นนะครับผม มาน้องอันเนาะ น้องอันก็ตอนนี้ก็กำลังรับคลิป
ก็ฝาก
น้องอันนะครับ ฝากดัน ฝากแชร์ ฝากติดตามน้องอันให้ผ่านกฎนะครับ ตอนนี้ก็คนก็ติดตาม 700 แล้วเนาะ
แม่น 700
700 กว่าแล้วครับ ก็ขาดอีกน้อยนึงครับพ่อแม่พี่น้องก็
จะ
แม่น
ฝาก
สุดๆเลย
กดไอ้ติดตามน้องอันนะครับผม
สวัสดีครับ
ให้ฮอด 1,000 เนาะ 1,000 ซับสไครบ์กับ
ครับ
4,000 ชั่วโมงครับ 4,000 ชั่วโมงก็
ตอนนี้ก็เท่ากับชั่วโมงพันเศษ
ก็ขึ้นอยู่นำน้องล่ะ ตอนนั้นเฮ็ดคลิป เฮ็ดจั่งใดให้ทุกคนเบิ่ง คนสิเบิ่งจั่งซี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอผู้ติดตามก่อนครับ เป็นช่องน้อยๆ เฮาก็อยู่นำกันส่ำนี้ล่ะครับ
ขอกำลังใจหน่อยเด้อครับ
น้องอันได้เฮ็ด พอผมก็มีหมู่จั่งซี้นะครับผม มีหมู่เป็นเพื่อนบ้านนำกัน แม่น ก็สิได้เห็นกัน
ยูทูบเบอร์มือใหม่
แม่นครับผม
เพิ่มอีกคนหนึ่ง
เป็นเมืองอุบลของเฮานี่ล่ะครับ ไป ก็สิกินไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆ ครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสิโทรหาน้องๆ ก่อนนะ เดี๋ยวโทรหาไอ้ โอ้ เอฟแน่นอนน่ะ เนียนแฮงอะ เปิดขึ้นเมื่อกี้ เอฟเสื้อผ้า เพิ่นว่าเด้ เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาไอ้น้องรัฐก่อนครับ
ขออนุญาตกินถ่าเด้อค่ะ แทบกินเลยกินเลย
กินเลยครับ กินเลย กินเลย กินแซ่บๆ อันหน่อไม้ หน่อไม้ กินหน่อไม้ ก็สิถามทุกคนนี่แหละครับว่าเป็นจั่งใด น้องมาเล่นมาเยี่ยมมายาม ม่วนบ่ครับ โอ้ กล้องมันนอก
ม่วนบ่ม่วนน้องจนบ่อยากเมือบ่
แม่น
เสื้อเขียวอีกแล้วบ่
เออ เสื้อหากิน
เออ โอ้ โอ้ มัน
ก็สิจำบ่ได้
เสื้อเหลืองกำลังออกเลยนี่
เซาใส่เสื้อกล้ามแม่นบ่ แต่ใส่เสื้อสีกล้าม หมู่จะจำได้
กินป่นครับ กิน น้องกินป่น น้องป่น น้องกิ๊ โอ้ แซ่บครับ มื้อนี้เป็นอาหารกินผักเนาะ เอามีด มีดผ่า
หลายโพด
กินข้าวเจ้า
กินบ่เบิด
กินข้าวเจ้าบ่จ้ะ แกงหน่อไม้ ป่นก็สิเผ็ดแหน่เด้อ
นี่แหละครับ มันแซ่บ มื้อวันพุธ มื้ออื่น
โอเค
ถ่ายไปอันนี้
เรื่องใด
ไปงานศพ
กินแน่อย่าเว้าหลาย
เว้าแน่อย่ากินหลาย
เออ
เออ เว้าแน่อย่ากินหลาย ฮัลโหล ถ่ายคลิปได้นี่
บ่ได้ยินเสียง
เปิดลำโพง
ได้ยินบ่ กะเดี๋ยวป่นปลาทู คิดฮอดป่นปลาทูกับไอ้หน่อไม้น้องๆ นี่ล่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา มา มา
มา มา
มากินข้าวข้างทาง
เออ น้องมาบ่ได้กินข้าวหน้าบ้านเลย
เป็นเงียบๆ เลยมื้อนี้ บ่ครบแก๊ง
บ่ครบแก๊ง
ตอนนี้ก็ได้โทรหาอันน้องคำแสงครับ กับน้องรัฐเพิ่น โอ้ย คิดฮอด คิดฮอด วันศุกร์เด้อ วันศุกร์เจอกันเฮา
เด้อ จวดจ้าดแฮง จวดแฮง
เราจะไปดูแมว
พากันไปเบิ่งแมวเหรอ
เราจะพากันไปดูแมว ใช่แล้วน้องรัฐ โอ้ย สินอนเร็วแท้
แนมแนมแนม
คำไหวเด้
เอาไว้อันถ่ายคลิปกินส้ม
กะมื้อนี้กะเป็นบรรยากาศถ่ายคลิปกินข้าวเล็กๆน้อยๆ แล้วก็โทรหาน้อง แล้วก็บอกความรู้สึกว่าน้องมา ไอ้พี่ๆมีความรู้สึกจั่งใดน่ะนะ นี่ เนี่ย
สบายดีเด้อ ทาง FC พี่ต่อเนาะ FC พี่อัน
พี่ตาม ครับผม พี่ตาม
พี่ต่อจนกลับ
รู้สึกดีหลาย ดีหลาย อยากไปอีก
อยากมาอีกบ่
มา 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 ยังมีหลายอย่าง
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องไปอีก
เออ บ่ เดี๋ยวอ้ายไปก่อน อ้ายสิไปเมืองแมวก่อน
นี่มาซิมเหล้าเขียวอุบล
มา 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 เดี๋ยว
นั่นน่ะครับแสง
แมวอยู่
เหล้าเขียวอุบล
ได้เป๊กอยู่บ่มื้อนั้น
บ่ได้ซิมซ้ำเนาะ เหล้าเขียวตัวใหม่ คือเหล้าขาวนั่นนะ
บ่ บ่ครับ บ่ได้กินตัวนี้
โอ้ เสียดายเนาะ เสียดาย
เออ
เดี๋ยวพี่อันสิห่อไปฝาก
เอา โอเค บ่รบกวนแล้ว เดี๋ยวจะโทรหาใหม่
ครับผม
โอเค
ครับ ครับ ครับ
ยกแล้ว
สวัสดีครับ
กินจ้ะ
นี่แหละครับทุกคน ก็เลยโทรหาน้องเนาะ คิดฮอดน้องนำละ ไปกะเป็นวิวๆ พากันตื่นนอนมากะว่าสิได้เจอน้องซุมื้อกะตื่นมาเจอน้อง แต่ว่าน้องกะรู้สึกดีได้ว่า ตื่นขึ้นมา โอ้ คือตื่นเช้าจั่งซี้นะ เพราะว่าผมพาน้องๆตื่นเช้าอะครับ เฮาเวลามีน้อย เฮาต้องทำเวลานี่นะครับ
แม่น มาค่ะพี่น้อง
มากินข้าวนำกันครับ
ไข่เจียว
เมนูอาหารบ้านๆเฮานะครับ เอาง่ายๆมื้อนี้
ลวกหอย
ครับ
หอยเชอรี่
บ่แน่ก็สิได้ไปหาหอยอีกแล้วครับ คันตึงจักหน่อยนี่ล่ะ ทีมงานนี่ขาดหอยบ่ได้ครับ
ติดใจ
ทีมงานนี่ขาดหอยบ่ได้
หอยเราไปหามาแต่ไสวะ คือหน่วยใหญ่ กับน้อง
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศกินข้าวเนาะ โฮเซลมื้อนี้ อ่ะ สิมาเว้าความรู้สึกให้ฟังว่าน้องมาแล้วเป็นจั่งใด เฮารู้สึกจั่งใด สำหรับผมนี่จั่งซี้เลยครับ หนึ่ง น้องมานี่ เฮาให้น้องมา ผมตัดเรื่องนี้ไปก่อนนะครับว่าหวังผลประโยชน์อิหยังบ่ ย้านว่ามาเกาะน้องบ่นี่ คือข้อนี้ตัดผมออกไปเลยครับ ผมบ่เคยคิดแบบนั้น ผมบ่ถ่ายก็ได้ยูทูบ แต่ว่าน้องอะบังคับให้ถ่าย ไปนำกันเฮาต้องถ่าย มันมีความรู้สึกดีต่อกันที่ให้น้องมานะครับ ผู้ใดมาหลายๆคนก็ซ่าง เฮาบ่เคยหวังผลประโยชน์อิหยังจากน้องๆเนาะ
แม่น
แค่น้องมาส่ำนี้เฮาก็ดีใจ หนึ่ง เฮาเป็น เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนเขาเอิ้นอิหยังมนุษย์
เยี่ยมพัน
สิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจั่งซี้ครับ เราเห็นเขาไปเจอที่สิ่งใหม่ๆที่บ่เคยเห็นเนาะ ทุกอย่างเป็นครั้งแรกหมดครับบ่ว่าแต่น้องอันที่ได้ข้ามลาวที่ได้เจอน้องเนาะผมก็ได้เจอน้องผมก็มีความรู้สึกดีจั่งซี้คือเราหนึ่งเอาว่าง่ายๆเราเป็นคนไทยเป็น
แม่น
FC น้องไปบ่ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์นำกันนะครับผมบ่ได้คิดแบบนี้จั่งซี้นะ ก็น้องก็หนึ่งเห็นน้องมีรอยยิ้มก็มีความสุข อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณน้องกิ๊กนำครับเพราะว่าน้องกิ๊กก็หยุดงานมาต้อนรับน้องๆทุกเดือนเนาะ
ทุกเดือน
ทุกเดือนครับช่วงนี้ก็บ่เป็นหยังเราโดนๆมาพ้อกันเทื่อแต่ว่าเดือนหน้าก็สิอีกละขอปีนี้ขอน้องกิ๊กปีนี้ก่อนครับปีหนึ่ง
อิ่มก่อน ใหม่เลยนี่ขาเองเลยนี่
เพราะว่าเดี๋ยวเดือนตุลาผมก็จะได้เฮ็ดงานแล้ว
สดเลย นั่น เป็นโตเลย
ก็สิบ่ค่อย
หวาน
ได้ไปหั้นไปนี่ครับ
เนื้อหวานกันนะ คิดอยากนะเมียจะซื้
ก็สิได้เป็นบรรยากาศแบบกินข้าวนั่นได้อยู่ครับตอนนี้
อไก่กับ อันนั้นน่ะอยาก
เพราะว่าผมก็
แต่ว่าเมียบ่กินปลาดุก
ถึงฤดูทำงานเนาะ
ก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อ
ก็นั่นล่ะครับเป็นความรู้สึกของผมนะเป็นความรู้สึกดี
เลยอยากเมียบ่อยู่เลยซื้อมา เมียบ่กินปลาดุก
ยินดีมากที่รู้จักยินดีมากที่มีแขกไปมาบ้านมาเยี่ยมมายามครับ น้องกิ๊กล่ะครับ
ก็ดีใจค่ะที่น้องๆมาเล่นนำ ตอนแรกก็ บ่คิดว่าน้องสิมาอีหลี
แม่นเพราะว่าเราบ่เคยรู้จักกันเนาะ
มันก็ แม่น
เคย
ปลาดุก
เอ้า
เห็นไหม
บ่เคยรู้จักเลยล่ะย้านน้องบ่กล้ามาหั้นนะแม่น
แม่น ย้านน้องบ่กล้ามา ทีนี้พอน้องได้มาแล้ว เราก็ในฐานะเป็นเจ้าบ้านเนาะ เราก็ต้องต้อนรับน้องให้ดีที่สุดแหละพี่น้อง ก็คือส่ำพี่ส่ำน้องกันเนาะ อย่าไปคิดอื่นไกลนั่นนะ ก็ส่ำพี่ส่ำน้องเขามาหาเรา เราก็ต้องต้อนรับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แม่นครับ
ของคนไทยเดะ ก็ตัวนี้ก็ซุหม้องแหละ ต้องต้อนรับดีดีเนาะ
คือ
มีหยังก็หาสู่กันกิน
เราไปหาบ่าวสุบ่าวน้อยก็น้องก็
แม่น
ต้อนรับดีมากครับคือเราไปบ้านเขา
แม่นแม่นค่ะ
เขามาบ้านเรานี่ล่ะครับผม
แม่น บ่มีก็หาสู่กันกิน มีก็หาสู่กันกินคือเก่าพี่น้อง
แม่นก็
จั่งใดก็พี่น้องกัน
บ่รู้ว่าสิต้อนรับน้องได้ดีส่ำใดบ่ เราก็ตามสถานภาพเนาะคันเว้าไปตามมีตามเรื่อยๆครับ
แม่น
หืม ขึ้นหน่อยหน่อย
เอ้าน้องอั๋นเป็นจั่งใดที่ได้เห็นครั้งแรกแล้วก็น้องอั๋นก็เฮ็ด YouTube เด้อครับ ผมน่ะเป็นคนบังคับน้องเฮ็ด เพราะหนึ่งเราได้มีหมู่
แม่นครับ
มีหมู่ร่วมไปนำกันจั่งซั้นจั่งซี้ครับ เอารู้สึกจั่งใดที่น้องมาเล่นมาเยี่ยมมายามนำ
ครับผมก็ ครับจะได้ก็ฝากช่องอันมานอกนำเด้อครับเด้อ ตั้งแต่กี้ผมก็บ่ได้ว่าตั้งใจจะเฮ็ดช่องคือไปตามบ้านนั่นแหละครับก็คือเหมือน มาถ่ายกับพี่ตามมานั่งกินข้าวเหมือนใช้ชีวิตประจำวันเนาะ
อืม
แม่นครับ
เฮาก็พี่ตามว่าโอ้ยเจ้า แล้วก็ได้โหลด แอปไอ้เอิ้นหยังก็สมัครหยังก็สมัครเฮ็ดช่องเนาะ
อืม
ตาก็
แม่น
มาจับโทรศัพท์มาเลยมาไอ้เฮ็ดให้ถ่ายโลดประมาณนี้นะครับพี่
เพราะ
อืม
ตามแล้วก็
ว่าเรา หนึ่งช่วงเรามีเวลาว่าง แต่ว่าผมอันหลักๆนี่ผมแท้ล่ะเพราะว่า ผมเฮ็ดงานเป็นฤดูคือผมเว้าในคลิปตลอดมา คันฤดูฝนนี่ผมจะบ่มีรายได้เลยเฮ็ด YouTube ก็ดีอย่างหนึ่งเราก็มีรายได้พอได้จุนเจือครอบครัวไป ได้5บาท10บาทก็ยังใครช่วยน้องกิ๊กครับ
ครับก็คือว่า คือไปตามมาเนาะผมก็ บ่ได้ตั้งใจมีเจตนาที่ว่าจะไปเหมือนผมเฮ็ดช่องหัดช่องใหม่กับพี่ตามจังซี้บ่ว่าสิผมสิไป ขอกระแสกับน้องนะครับ ผมก็ที่ได้คลิปที่ถ่ายกับน้องผมก็ เข้าไปได้เล่าแบบ ลึกๆซ้ำนะคือเทื่อแรกในชีวิตอีหลีนะครับคือความจริงจากใจนะครับ
อย่าว่าแต่ได้ด่านลาวช่องเมกแท้ๆน้องอันก็ยังเคยเห็นครั้งสองครั้งเห็นตั้งแต่สมัยน้อยๆบ่
ครับ เพราะว่าแม่นเพราะตะกี้ผมก็อยู่นำบ้านนอกเนาะที่นี่ก็ได้ไปรับน้องกับพี่ตามว่าไปเล่นไปรับน้องกับอ้ายบ่ผมก็ได้ไปนำเลานะครับ
อืม
ที่นี่ก็ได้กลายเป็นการรู้จักน้อง คำแสกับน้องรัฐนะครับ ที่นี่ สมมุติไปนำกันแล้วคลุกคลีกันแล้วก็โอเคครับน้องมันแบบ
อืม รู้สึกดีเนาะ
เป็นกันเอง
รู้สึกดีเพราะว่า
แบบ
อืม
กันเอง
ผมก็ตื่นเต้นอยู่แล้วว่าผมได้ไปขาไปลาว
อืม
น้องมาสิน้องก็เหมือนตื่นเต้นมาอุบลสินะผมก็ได้กลายเป็น บางเทื่อก็เป็นเก่งๆคือๆกันแน่ก็บ่ค่อยได้เว้ากันหลายเนาะเพราะว่าเวลามันก็สั้นเนาะอ้ายเนาะแต่ว่าอยู่นำกันรวมๆแล้วก็
แม่น
ม่วนม่วนหลายนะครับ
อืม
<laughs> ความรู้สึกดี
อืมว่าแม่นอันรู้จักกันเป็นปี
ก็
แม่นบ่รู้จักกันเป็นปี
แม่นก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะครับ
อืม
แม่นประมาณนี้
ก็ขอบคุณน้องแท็บนำล่ะ ขอบคุณทุกคนน้องแท็บก็ ช่วยมาเป็นสีสันในคลิปของเราแล้วก็ได้ไปคือว่าล่ะครับไปงานโรงทานแล้วก็งานสังฆทานเนาะน้องแท็บเพิ่นก็ครอบครัวน้องแท็บเพิ่นเชิญน้องๆไปเราก็ยินดีนำครับแล้วก็ดีใจนำล่ะเราได้ไปทำบุญหนึ่งได้พาน้องๆไปทำบุญแต่ว่า
อืม อืม ได้เฮ็ดบุญร่วมกัน
อยากอยู่ดนอยู่แต่ว่าเราก็บ่มีเวลาเนาะ น้องๆต้องพากันกลับด้านครับเอาไว้พู้นล่ะโอกาสหน้า จั่ง ให้น้องๆมาใหม่ให้น้องเฮ็ดพาสปอร์ตมานอนเล่นก็ได้ครับบ้านผมผมบ่ซีเรียสเลยเดะ
อืม
บ้านผมยินดีต้อนรับทุกคนผู้ใดอยากมาก็มาได้ครับ บ่ได้ซีเรียสหาปูหาปลากินไปจั่งซั้นไป เพราะว่าผมก็ เฮ็ดงานอิสระ ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดงานตามเวลาเวลาไปหั้นไปนี่ก็มี เวลาไปหลายๆหม้องครับ
ไปอยู่บ่ลาว
ไปเบิ่งแมวมา
อ้า
แต่ว่า
นี่แหละครับรอเบิ่งวันพุธเนาะโอ้มันไอ้วันศุกร์ครับ
ไปเล่นนำน้อง
ได้คุยกับน้องเนาะมันอยู่กันก็เหมือน
อืม
มันรู้จักกันมันกันเอง
กันเอง
มันมีความผูกพันเหมือน
เนาะมันเหมือนเนาะ
อืม
พี่เหมือนน้อง
ขนาดนี้ ม่วนเนาะ
อืม
แต่ว่าผม
ซ้ำ
คิดมาหันนี่อันอยู่บ้านนอกผมบอกใครอยู่ผมอยู่บ้านในอยู่ครับ
อืม
ผมอยู่ข้างในอยู่บ้านเกิดผมอยู่ข้างในแต่ว่าอัน
ฮ่าๆ
เด็ก
อยู่บ้านนอก
มุกบ่นี่มุกบ่นี่
กันอีกอ่ะ อืม
เออมุกเล่นมุก
โอ้เล่นมุกโอ้
เออเล่นมุกเออเล่นมุกให้น้องเบิ่งบ่นี่
อืม
วะน้องคำแสงเบิ่งมุก
อันอยู่บ้านนอกผมอยู่ข้างใน
ไอแท็บเด้อ
อืม
เด้อ
เบิ่งมุก
เออแมนแมนแมน
มารับฟังมุกไอแท็บเด้อ
แม่นแม่น
เออ
อันบ้านนอกแทบบ้านใน
อันอยู่บ้านนอก
เออ
โอ้
YouTube สองใหม่
ฝากให้น้องเด้อเล่นมุกให้น้องเบิ่งนำบ่นี่
อืม
นี่แหละครับนี่เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละแต่ว่าก็อยากพาน้องอันไปบ่ก็อยากพาไปอยู่ เพราะว่าผมว่าที่แน่ๆว่าจะไปวันศุกร์นี่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สิเป็นประมาณนี้ครับ
ซับส่วนนี้ซับจางอย่างนี่
อืมช่วงเนี้ย
พักก่อน
ช่วงนี้พักก่อน
แม่นน้องๆไอ้น้องลืมของไว้
อืม
สิได้เอาของไปส่งน้องๆครับ เพิ่นย้านพี่บ่ไปหาเพิ่นทำท่าลืมบ่จัก
เขาอยากให้ไปหาดิเนาะ
เออ
อืม
ไปเดี๋ยว พากันกินข้าวก่อนครับนั่นแหละครับ เป็นความรู้สึกในใจของเรา เดี๋ยวว่าน้องมาต้องมีคนถามแท้ล่ะเอ้า ว่าเรารู้สึกแบบใดก็ จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เป็นความรู้สึกที่จริงจังและจริงใจ ต่อน้องต่อทุกคนที่มาเยี่ยมมายาม บ่แม่นว่าเราไปพู้นเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดี เฮาไปบ้านบ่าวสุกบ่าวน้อยก็สุดยอดครับน้องต้อนรับดีมาก ไปสิได้อำลาพี่น้องแล้วเนาะเดี๋ยวสิขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากติดตามทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดและอันบ้านนอกครับมีกันอยู่ส่ำนี้แหละครับ
ครับผม
ครับ
ลาแล้วครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องลาแล้วครับสวัสดีครับผ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
มบ๊ายบาย
ะ
นี่แหละครับ พี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำครับ เบิ่งวิถียูทูบเบอร์ครับพี่น้อง เซ็ตขอรอเลยครับ อย่าวามเถอะครับภาษาอ่อน ครับ